สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสกตมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงค่ะ งวดที่ผ่านมาตัวเลขของแม่วันริมโขงเขามาเป็นตัวตัดเลน ห้าเจ็ด เจ็ดห้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะ แม่วันริมโขงได้มาเน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเลขของแม่วันริมโขงในคลิปนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ แม่วันขอสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
ค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายคือเก่านะคะมื้อนี้แม่วันมาถามข่าวคือเก่าค่ะ
เออ ตามโค้งสุดท้าย
ค่ะ
โค้งสุดท้ายของปู่ก็ยังตัวเดิมอยู่เด้อของปู่ยังบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นไปเดินธุดงค์เนี่ยเพิ่นบ่ได้บ่ได้มาเพิ่นบอกแม่ไว้แต่มื้อก่อนน่ะเนาะ
จ้า
บัดนี้เพิ่นให้ยามายาน่ะมาอยู่หมู่ว่านนี่คืนว่านนี่
ค่ะ
มาแล้วแม่ก็เลยตั้งขัน หับโศกหับลาภนำของยานั่นแหละ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งนั่นตอนตอนกลางคืนน่ะแม่ฝันว่าเพิ่นมานะ
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาเด็ด มาแล้วเพิ่นแหละ ให้แม่น่ะไปบ้านลูกสาว ไปเมื่อบ้านลูกสาวเพิ่นได้ไปเลย ลูกสาวเลยว่าอีแม่ ปีนี้เขาเฮาละงามงามมันว่า
ค่ะ
เฮาละไล่เขาหลายโดดตีนั่นแล้วตีบ่พันน่ะแล้วแล้วน้ำหลังหมู่ปีนี้นั่นผัวมันแต่แจกไปเฮ็ดผู้เดียวมันว่า
ค่ะ
โอ้ยสู้พันน่ะตีบ่เขานั่นคือหลาแล้วแม่ก็เลยว่าโอ้ยสิตีมื้อนี้แหละมันน่ะว่านะ
ค่ะ
หากบ่แล้วง่ายดอกเขามันหลายมันเดียวไปมันก็กองไว้ในร้านน่ะเต็มมีตั้งแต่ข้าวเปลือก
ค่ะ
บัดนี้ ลูกเขยก็เลยว่าอันแม่เอ้ยอันผมนั่นสิตีแล้วสิเอาขึ้นเหล้าโลดมันว่า สิบ่เอาขึ้นเหล้าไว้ว่ามันเลยเฮ็ดเอาแยงเขียวน่ะนะเฮ็ดเป็นยาวๆปูล้านน่ะนะ
ค่ะ
ปูล้านเนี่ยมันเลยสิตีเขาแล้วว่าตีแล้วแล้วให้มันไหลเขาเหล้าเองบ่ต้องให้คนยกมันว่าสินะลูกเขยนะ
ค่ะ
เอาตีลงไปมันสิไหลไปเองมันให้มันขึ้นเองมันบอกว่า
ค่ะ
โอ้ยคันว่าหลายปานนั้นนั่นแม่สิมื้อหน้าแม่คันสู้บ่แล้วแม่สิให้อ้ายมาซอยข้อยก็เลยเว้านำเขาแนวนี้นะ
ค่ะ
แม่สิเมื่อซะก่อนก็เลยว่าเขาเลยว่าบ่ยากดอกเฮาสิตีเองดอกตีน่ะมันก็ไหลขึ้นเองบ่ได้ค้นยากมันน่ะว่านะ
ค่ะ
บัดนี้น่ะ เล้ามันก็อยู่ในข้างข้างเฮือนมันเนาะ
ค่ะ
อยู่ทุ่งนาพุ่นกองเขาเฮ็ดให้มันได้เฮ็ดเป็นทางขึ้นมาใส่เฮือนมันน่ะนะ
จ้า
มาบัดนี้แม่ละว่าเอ้า เพิ่นให้เลขเลขที่บ้านมันบ่หรือมันสิเป็นเลขอันหาสามสามหาไปสามขัวบ่นั่นนะ
จ้า
แม่ก็เลยมาตีใส่เลขที่บ้านมันซะก่อน
จ้า
เลขที่บ้านมันน่ะสองเจ็ดนะเบิ่งแล้วรวย
จ้าสองเจ็ดนะคะ
เออบัดนี้เลขนั้นแม่สิตั้งใส่ในสามตัวเป็นในเลขงูที่ข้อยให้เต้าลงคลิปก่อนน่ะนะ
จ้า
เจ็ดสองนั่น
ค่ะ
เออตั้งสามตัวเบิ่งเด้ ห้าเจ็ดสองเบิ่งดูเอาเป็นบน
ห้าเจ็ดสองค่ะ
เออเพราะว่าเพิ่นให้ดึงขึ้นเทิงเพิ่นให้ให้มันใส่เขาในเหล้าเพิ่นให้เอามันเอาขึ้นเหล้าจังซี่นะ
จ้า
เอาห้าเจ็ดสองเด็กอะ หาหนึ่งน่ะของเพิ่นน่ะยังยั่งอยู่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ทางลุมหาหนึ่งนั่นแต่ว่าเฮาเน้นลงเป็นลางแต่ว่าคูณเอานั่นแหละเขาเจ้าซื้อก็เขาเจ้าคูณเอาจังซี่นะ
ค่ะ
ตัวของยานี่นะ บัดนี้ตัวของปูเนี่ยยังคงที่ถ้าฟังเบิ่งอีกมื้อวันที่สามสิบเนาะ
จ้าได้ค่ะ
เออพันสามสิบคันว่าเพิ่นมาว่าในใดจังจังเฮ็ดแต่ว่าเอาคงที่ของเพิ่นโลดปูเพิ่นบ่ติงเลยนะ
จ้า
เออ แต่ของยาก็ตั้งซ้ำนี่แหละเจ็ดสองแม่นิ่นในหาเจ็ดสองกับหาหนึ่ง
จ้า
อืมมีซ้ำนี่แหละบัดนี้ บัดนี้นั่นแม่สิเพิ่มอีกให้คู่หนึ่ง เพิ่มนำพศของแม่เด้อ
จ้า
อันพศแม่แบบว่า มันสิสิ้นปีงวดเมื่อกี้แม่นำอยู่มันก็บ่ออกซื้อพศของแม่น่ะห้าศูนย์สามนั่นเพิ่มอีกคู่หนึ่ง
ห้าศูนย์สามค่ะ
เออซื้อเป็นพศเกิดแดะแต่
จ้า
มาหมุนเล่นห้าสามสามศูนย์
ห้าสาม สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์สามสามศูนย์นั่นแหละครับเอา
อืมจ้า
เออ แต่เบิ่งแล้วเนี่ยลักษณะว่าขันแม่นว่าเพิ่นบ่ให้ในบ้านเด็กที่ลูกสาวนี่คือเป็นเลขหาสามไปสามขัวนะ
จ้า
แม่มันพิจารณาเบิ่งแล้วเมื่อคืนนี่คันมันบ่ไปนั้นเพิ่นบ่เอาบ้านเด็กที่ลูกสาวบังในโตสัตว์งูนี่ก็คือเลขหาสามสามหานี่ล่ะ
จ้า
เออเดี๋ยวตั้งตัวนี้ขึ้นเอาตัดตัดลิ้นเอานะนางบัดนี้
จ้า
จ้า ถ้าเอาลงซ้ำนี่ไว้ซะก่อน
ค่ะได้ค่ะแม่วัน
จ้าบัดว่ามือวันที่เก้าสามสิบขันว่าปูมาเปลี่ยนแปลงได้ใดหรือว่าได้ใดเฮาจังสิโทรอีกเทื่อนึง
ได้ค่ะ
เออเพราะว่าที่แดงเพิ่นลงว่านี่แม่ก็ยังบ่ได้เพิ่มให้เพิ่นซ้ำนะหาสามศูนย์นั่นเพราะว่าคิดเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นสิเป็นตัวใดมาเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าลูกน่ะมาเอาเมื่ออีกได้
ค่ะ
มาลูกสาวน่ะเอารถใหญ่มันน่ะมาเอาหักจะเป็นรถไฟน่ะว่าได้ขี่เมื่อเมื่ออยู่น้ำเฮาเด้อแม่น่ะเมื่ออยู่น้ำเขาคันบ่เป็นเด็กบ้านเด็กที่เขาก็คือหาสามน่ะล่ะเลขน่ะ
อืม
เพราะว่าบ้านเขามันเป็นบ้านซ้ำครัวเนาะ
จ้า
เออมันยันเพิ่นบางแม่น่ะเอาตังโตในพ่อโสเกิดแม่ใส่น้ำโดด
โอ้แต่ว่าดังอยู่เด้ตัวนี้แม่วันนี่ห้าสามศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์นี่
ไว้เด็กดังมาแต่เสียอีก
จ้าแต่ว่ามันหนูว่ามันดังเลยได้นี่
ดัง
ตัวนี้นี่
ดังมาแต่เสียอีก
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่หนูไปซื้อลอตเตอรี่หนูว่าสิซื้อตัวนี้มันบ่มีหนูก็เลยได้สองสามศูนย์มา
โอ้
ค่ะ
เอาสามศูนย์นี่ดังบ่ติ
สามศูนย์ศูนย์สามนี่แหละค่ะแม่วัน
ควายเอากะยาเอาในเอาในหาสามศูนย์สามเอากะยามันดังกับมันลอกกับสี่สิบบาทก็เอา
จ้า
เฮาก็ได้อีดอกสี่พันร้อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ <laughs>
แต่ว่านิ่นตัวนี้ไว้นะแต่ของยาเพิ่นก็ให้ซ้ำแต่ของภูยังคงที่เพิ่นยังบ่เปลี่ยนแปลงนะ
จ้า
จ้าก็มาตั้งขันให้อัน หลวงปู่อยู่สนุมาน เพิ่นให้ขึ้นขันเพิ่นเอาปูเรียกไรน้ำแม่นะ
จ้า
กับของ ทิดแดงและตั้งให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่แหละอ่ะบอกอยู่จังซี่น่ะนะเพิ่นสิบังเฮาบ่หรือเพิ่นสิว่านี่ได้หรือเพิ่นสิให้เฮาถือหยังวะ
ค่ะ
เออตั้งตัวของยาให้ซุ่มเพิ่นน่ะปู่สนุมานเพิ่น โอนเงินมาให้แม่ว่านี่แม่ก็ได้ตั้งรับให้เพิ่น
ค่ะ
นิ่นไว้นี่แหละบัดคันเว้นว่าบ่ออกเจ็ดสองสองเจ็ดบ้านเลขที่ลูกสาวก็คือออกหาสามสามหาบ้านซ้ำครัวนี่ล่ะ
อืมค่ะแม่วัน
คันอยู่ในประโสแม่เนาะบัดคืนมื้อก่อนๆนั่นแม่ละฝันว่าแม่น่ะอาบน้ำ
จ้า
ฝันอาบน้ำอาบแล้วผู้ชายสามคนมันน่ะมาดม มาหอมแม่นะ
อืม
มามันว่าโอ้ยมาแข้งให้กอดให้ดมเนี่ยมันน่ะมาสามคนนั่น
ค่ะ
เออแม่ก็ว่าหรือมันสิออกในโตแม่นี่บ่ในโพโสของแม่นี่บ่แม่
ว้ายก็บ่แน่ดิตัวนี้นะเนาะนี่เนาะแม่วัน
เออยันมันออกในโพโสของแม่กับประดานผู้ชายสามคนมันก็เป็นหาอยู่แล้วหาสามอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เออก็เลยศูนย์สามนี่ได้ใส่ตัวนี้หมุนเอานี่นี่ได้นาง
จ้าได้ค่ะแม่วันค่ะ
เออมื้ออื่นสิให้ทิดแดงเราลงเพิ่มอยู่ตัวหาศูนย์สามนี่เพราะว่ามื้อก่อนนี่เราลงแม่บ่พันได้ให้เรานะ
จ้า
เออ ก็ให้เจ้าลงสองสองคนนี่ล่ะ
จ้า
พอได้ดีอยู่นะ
โอ้แม่วันไปเต้าง่อยมาฝันดีว่าติค่ะแม่วัน
ไปเต้าง่อยมามื้อก่อนนั่นแหละไปแม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปผู้เดียวแม่น่ะออกแซมเพื่อนาแก่ไป
จ้า
มาเลยก็มาฝันว่าอันผู้ชายสามคนมันมามักมาหอมน่ะนะหรือมันสิออก
เออ
ออกแม่บ่ซั่นนะ
ค่ะ
ขออยู่น้ำเนหอมมักมันมันแหละเอาโทรศัพท์มันนั่นเบิดทั้งสามคนน่ะ
อืม
ถ่ายถ่ายรูปเอาเมนั่นนะ
เออ มักเขาเขาเขาเจ้ามามักติ
เออมามามันก็เกี้ยวเวียนเกี้ยวเวียนมันก็กอดแม่กลับไปกลับมาเบิดทั้งสามคนมันน่ะ
อืม ค่ะ
สิออกพศของแม่นี่บ่แม่ก็คือชื่อ
อืม
เออ
ค่ะแม่วัน
เลยตัวนี้แหละเพิ่นตัวนี้แหละเขา
จ้าจ้า
จ้าจ้า
จ้าจ้าเอาแม่วันขอบคุณแม่วันเด้อมื้อนี้แต่ว่าเน้นมื้อนี้เน้นไอ้สามห้าห้าสามนี่เนาะค่ะก่อนกับพศเกิด
เออ อันพศเกิดเนี่ยนะสามสามหากับสามศูนย์ศูนย์สามเดี๋ยวมันกับของยาเนี่ยของยากันนี่นะหาเจ็ดสองกับหาหนึ่งนั่นแหละ
จ้าแม่วันได้ค่ะ
เออแต่ของปูนั่นเพิ่นยังคงเดิมเอาของเพิ่นตัวเดิมนะ
จ้าได้ค่ะ
จ้าจ้า
จ้าแม่วันเอาขอบคุณแม่วันเด้อค่ะเด้อแม่วันค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าแม่วันโชคดีค่ะแม่วันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะเอาตัวเลขของแม่วันมื้อนี้นะคะ เลขสามตัวมีสามคู่นะคะ แล้วก็เลขสองตัวนี่มีห้าคู่นะคะ พี่น้องคะห้ามมาเบิ่งแนวทางของแม่วันโค้งสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องคะเอาตัวเลขของแม่วันนะคะมีห้าเจ็ดสองค่ะห้าเจ็ดสองห้าสามศูนย์ห้าศูนย์สามด้วยพี่น้องเด้อห้าเจ็ดสองห้าสามศูนย์ห้าศูนย์สามนะคะสามตัวแม่วันเราเน้นให้ห้าเจ็ดสองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้เลขสองตัวนะคะสองตัวค่ะสองตัวมีห้าหนึ่งนะคะห้าหนึ่งสองเจ็ดห้าสามสามศูนย์ศูนย์สามนะคะสองตัวนี้แม่วันเล่าเน้นให้ห้าหนึ่งห้าสามสามศูนย์กับศูนย์สามนะคะพี่น้องคะแม้ว่าเราจับออกจากอ่าเลขสองไอ้สามตัวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นพ่อสอเกิดของแม่วันนะคะแม่วันเราเกิดพ่อสอสองพันห้าร้อยศูนย์สามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยเฮงเฮงปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ